สวัสดีค่ะ ชื่อออนะคะ วันนี้จะมาทำตาสองชั้นกับหมอกิฟที่ Magnolia clinic นะคะ พอดีมีปัญหาที่เป็นตาหนังตามันตกมันปิด แล้วก็คือกรีดตาแล้วมันจะไม่เห็นตรงอายไลเนอร์ก็เลยจะมาทำกับหมอ รู้จักหมอเพราะว่าเพื่อนแนะนำมาแล้วก็ใจง่ายมาพบหมอเลย แล้วก็หมอก็แนะนำดีมากเดี๋ยวมารอดูต่อไปนะคะว่า ทำเสร็จแล้วจะเป็นยังไงบ้าง การติดตามอาการผลครบหนึ่งสัปดาห์ก็คือเจ็ดวันในการทำตาสองชั้นที่ Magnolia clinic by หมอกิฟนะคะ ตอนนี้ก็คือใช้ชีวิตปกติตั้งแต่วันแรกที่รับการผ่าตัด แล้วก็ตอนนี้แผลก็คือถ้าเป็นคนอื่นก็คือหายแล้วแหละ แต่ว่าออน่ะเป็นคนที่ช้ำง่ายก็เลยยังมีรอยช้ำอยู่ แล้วก็เขาก็จะห้ามกินของทะเลกินของหมักดองอันนี้ก็คือกินแล้วก็ใช้สายตาเยอะหมอบอกว่าห้ามใช้สายตาเยอะนี่ก็ทำงานแล้วก็ใช้สายตาเยอะ ก็เลยหายช้าแค่เหลือแค่รอยช้ำนิดหน่อยอะค่ะ แล้วก็การใช้ชีวิตนี้ปกติเหมือนเดิม แล้วก็ดีมากในการทำแล้วชอบมากค่ะ ฝาก Magnolia clinic by หมอกิฟด้วยนะคะสำหรับคนที่อยากทำตาสองชั้น มีชั้นตาหลบในอยากทำตาหวาน หรือทำยังไงก็เข้ามาปรึกษาหมอก่อนนะคะ เพราะว่าหมอให้คำแนะนำที่ดีมาก แล้วก็มีการแนะนำอื่นๆเพิ่มเติม ถ้าเกิดว่าชอบก็จะมีการดีไซน์ให้จนเราพอใจนะคะ ขอบคุณค่ะ